พลอยลุ่งเพชรแล้วก็ ET ครับ พลอยลุ่งเพชรนี่เข้าวินไปแล้วครับ ยังเหลือ ET ครับ วันนี้ต้องดูว่าจะวินคู่หรือเปล่าครับสำหรับ ค่ายทีเด็ด99ครับ เอ้าวางแข้งซ้ายครับ โอปตักนี่ลูกเตะซ้ายเตะกันคอนี่ทีเด็ดของเขาเลยครับ ต้องระวังด้วยครับ ET บอกกระจับพี่น้อง อายุน่าจะใกล้เคียงกันครับคุณนี้ ET น่าจะรุ่นพี่แหละครับ อ้าววางแข้งซ้ายครับ คมปตัก ซ้ายดีครับ หรือว่าแหลมคมหมู่บ้านศิริลักษ์เดิมครับ ก่อนหน้านี้ต่อยในศึกในสายของเพชรยินดีครับแต่ว่าช่วงหลังมา ย้ายมาเรื่อยๆครับ มาลงเอยที่สายเกียรติเพชรแล้วครับ ซ้ายอีกทีครับคมปตัก ขวาขึ้นไปทีครับ ET ก็เคยต่อยในสายเพชรยินดีเหมือนกันครับแต่ว่าช่วงหลังก็มาชกในสายในศึกในสายของเกียรติเพชรนะครับอาวาแข้งซ้ายครับ สำหรับศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็น้องโอ๋ไก่ย่าง5ดาวนะครับเอาชนะน็อกรถเหล็ก พีเคแสนชัยครับหรือว่าเจ้าทะเลทองยกที่3นะครับ ศึกวันแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศสิงคโปร์วันนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ผลนะครับ ซ้ายอีกทีครับ คมปตักวันนั้นแค้นจัดเลยครับที่ช่อง7มองว่าเขาน่าจะชนะครับ แต่ว่าสุดท้ายกรรมการให้อีทีครับ ขณะที่โอ้ยจะเดินเข้าไปโดนถีบทำลายจังหวะครับอีที ซ้ายครับคมปตัก อีทีโอ้ยลูกอะไรครับโอ้โห อาวุธเยอะเลยครับ หมดยกครับเดี๋ยวพักก่อน มาออกแนวยุโรปครับยกที่2สไตล์ผมบอล ยกที่2ครับของมวยคู่ที่12ครับ แดงคมประตักปากบางค้าข้าวครับหรือว่าซิมีมวยไทยครับขณะที่น้ำเงิน ET ทีเด็ด99ครับหรือว่าปตท.ทองทวีครับ ขยับเดินครับคมประตักวันนี้ชกในบ้านครับมาด้วยความมุ่งมั่นเลย ET ยังไงยังไง เวทีค่อนข้างลื่นนะครับ เท้าลอยยังไม่เห็นครับแต่ว่าเชื่อว่ามีแน่ครับ ET อาวาแข้งซ้ายครับคมประตัก ตีซ้ายสกัดไว้คมประตัก ET ขยับเข้าไป นี่ครับวางแข้งขวาครับ คมประตัก ตีซ้ายไว้ครับ คมประตัก ซ้ายหลุด อีทีเข้าถึงตัวอ่ะปักศอกขวามาเด้งซ้ายตีหน้าขาไปทีครับขวาไปอีกทีครับ เด้งไปอีกทีครับเข้าไม่เข้าไม่รู้ครับตีไว้ก่อนครับอีที ซ้ายครับโอ้ซ้ายนี้กระเด็นเข้าเชือกเลยครับซ้ายของคมประตัก ถีบซ้ายไว้ซ้ายอีกทีครับไอ้มาซ้ายโดนเฉียวๆอ่ะศอกขวาปักเข้ามาอีทีขึ้นคอเข้าถึงตัวเด้งซ้ายไปอีที เด้งขวาขึ้นมาเด้งขวาไปครับเด้งขวาไปครับโอ้แกตีนี่ตีจิกเลยครับ อีทีตีจิกหน้าขาครับแบบนี้โคตรเจ็บเลยครับ ขยับขยับเข้าไปครับอีที นอกกับในนะครับซ้ายมาแล้วครับซ้ายของคมประตักครับ ทีซ้ายเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วยังไงอีทีเข้าในล็อกแขนกระทุ้งเข่าขวาครับคมประตัก ขวาอีกทีครับคมประตัก เอาขวาอีกทีเข่าขวาคืนมาเหมือนกันครับคมประตัก เข่าขวาจัดเข้าไปอีกทีครับอีกที
เอาละครับเริ่มจะ ออกอาวุธกันมากขึ้นนะครับ นี่ถือว่าเปิดเกมไวกันมากครับดูครับแข้งขวาของโคมตักวันนี้มานิ่งมากครับ รูปเกมนี่ก็ไม่ต่างจากไฟที่แล้วครับที่ช่อง7นะโคมตักต้นๆนี่ไปก่อนครับ แล้วต้องมาดูปลายๆครับ อีทีจะตีได้ไหมวงในนี่ครับไล่แขนได้ดีจริงๆครับกดแขนได้แขนได้หมดเลยครับ โคมตัก ก็ยังตีไม่ได้ครับอีที
วางแข้งซ้ายอีกทีครับคมประตักเอาศอกขวาปักเข้าไปครับโอ้ไม่โอ้วันนี้เตรียมเข่ามาด้วยครับอาวุธที่ขนมาครบเลยครับชกในบ้านตัวเอง
ลูกพี่มาเชียร์ด้วยนะครับ นายหัวสิงห์ครับตอปตัก เชียร์อยู่ที่มุมแดงครับโอ้ยถีบหน้าเลยครับแข้งซ้ายซ้ายทีหนึ่งครับโอ้โหเดี๋ยวมาเป็นชุดเอาละครับเข่าลอยไปทีหนึ่งครับหมดยกพอดี
นี่ครับโอ้ยกที่3ครับ คนนี้ยก3น่าจะแจ่มสุดแล้วน้องหนุ่ย
ผมว่าน่าจะจำทุกคนนะ เอาละครับยกที่3นะครับแฟนมวยครับ ก็ยังเหลือมวยคู่สำคัญอีกหลายคู่นะครับฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับใครยังไม่แชร์แชร์ไปนะครับใครแชร์แล้วแชร์อีกก็ได้นะครับ ยก2นี่คมปตักฉายชุดใหญ่ครับเดี๋ยวมาดูยกนี้ครับ ET จะเอาคืนได้ไหมเน้นที่วงในฮะโอ้โหดูฮะแกกดแขนไล่แขนได้หมดเลยฮะ ทางด้านคมปตัก ดักแทงครับแทงเข้าคาครับ ชกฉลาดกว่าครับ คมปตัก เอา ET เริ่มจะตีได้บ้างครับแข้งซ้ายอัดเข้าไป เอาเขี่ยขาหน้าครับ ศอกอีกทีนึงครับโอ้โหอาวุธเยอะจริงๆโอ้ โอ้เมาเลยครับ โอ้โหฟันเขาอยู่ตั้งนานครับ
โอ้โห
โดนคืนทีเดียวนี่โดนนับ8ไปเลยครับ
โอ้ โอ้มาดูเลยครับอีทีโอ้โหกระโดดเข่าลอยมาแล้วครับรอดไม่รอดแต่ยัดซ้ายไปครับ
โอ้
คมประตักเริ่มจะฟื้นหรือยังฟื้นหรือยัง กระดึ๊บเข่าซ้ายไปวางแข้งขวาคืนมาซ้ายคืนไปซ้ายคืนมาเหมือนกันอีทีอ่ะซ้ายมาขวาไปซ้ายมาซ้ายมาโอ้ยโอ้โหโอ้ซ้ายกันพอกรรมการนับเหมือนกันครับโอ้คนละนับครับคนละนับครับโอ้โหพยายามโยกแล้วครับอีทีแต่ว่าไม่ทัน
ครับ โอ้ โดนคนละนับแล้วครับกระโดดถีบหน้าเลยครับเอาละครับแฟนมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อีทีได้นับแล้วก็คมประตักมาได้นับคืนครับคนละนับคนละนับครับโอ้โหเดือดไปแล้วครับ
อ้าว มาแล้วครับโอ้ยศอกขวาไปเข่าขวามาซ้ายยัดเข้าไปซ้ายโอ้โหไอ้พี่โอ้ยกระโดดเข่าลอยอีกทีร้องเสียงหลงเลยครับโอ้มันเลยครับคนนี้
โอ้โหคู่นี้ครับนี่แหละครับโอ้โห ดอกสุดท้ายครับเข่าลอยครับจบเลยครับ โอ้โหกรรมการบอกมายุติการชก อีทีทีเด็ด99ครับพลิกกลับมาชนะน็อกคมประตักซินบีมวยไทยในยกที่3ครับ
โอ้โหสุดยอดครับยกเดียวครับ2นับ1น็อกครับสุดท้ายมาจบที่เข่าลอย2ชั้นของอีทีครับ ยังหลับอยู่ครับโอ้โห มันเลยครับโอ้จบสั้นเฉยเลยครับโอ้ยังหลับอยู่ครับเจ้าโคมปตักครับโอ้ไปดูภาพช้าๆครับ นี่ครับจังหวะถอยแล้วไม่ทันระวังของเจ้าโคมปตักครับอีทีกระโดดเข้าไปเลยครับ สลับเข่าลอย2ชั้นครับ ตบที่เข่าขวานะครับดูกันช้าๆอีกทีครับนี่ครับนี่แหละครับ โอ้โห ดูกันอีกครั้งครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนี่ครับโอ้โห